อันนี้ก็เป็นป่าอ่า เอาว่าป่าข่าพะนะ <laughs> บ่เคยทัน ข่าหรือขิงประมาณนี้แหละคิดว่า อันนี้ก็ เป็นรกรกมีแต่อั่น ขวดที่เอามาตัด ตัดเอามาคลุมไว้ยามยามมันหนาว มันหนาวยามมันหนาวมันหนาวอีหลีเดะ ตาย ต้นไม้น่ะมันหนาวคัก ต้องเอาขวด มาครอบไว้บ่ให้มันอั่น บ่ให้มันหนาวโพด แล้วก็ป้องกันแมงบ่ให้แมงมากินตอนมันยังน้อยอยู่นะ อันนี้ก็แม่นต้น เอ่อ บักแตง สิสิพีให้เบิ่งเห็นหน่วยอยู่ว่านี่ น่ะ หน่วยมันอยู่ข้างใน มีสองหน่วยพะนะ นั่นก็คือต้นหนึ่งอันนี้ต้นหนึ่งกำลังเป็นหน่วย หน่วยน้อยน้อย อันต้นอันนี้ใบมันใบสิเป็นนิ่มๆนี่เป็นต้นน้ำเต้าไหม ใบนิ่มๆเลย บักแตงสิเป็นใบหยาบๆจักหน่อยใบหยาๆแต่น้ำเต้าสิเป็นใบ นิ่มๆลูบ ลูบไปก็โอเคอยู่บ่หยาบปานใดบ่หยา อันนี้ก็คือไอ้น้ำเต้าแต่ว่าปลูก ปลูกใส่กระคุแล้วก็เจาะก้นกระคุ เจาะก้นกระคุ ซั้นดอกหวา นี่ก็มีผักอ่า เอ่อ โหระพา หน่อยหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ลง ลงบักพริกไป พริกแล้วก็ อันนี้คือ คือแมงกินบ่หมด ก็สิยังแค่นี้ก็คือบักถั่ว อันนี้คือ เอ่อ หยังล่ะ มันแก้ว มันแก้วญี่ปุ่นพะนะว่า จักแม่นบ่แม่น <laughs> เขาเลาะขาย อันนี้ก็คือขึ้นฉ่ายกำลังสิเป็นดอกอีกคือเก่า แล้วก็เชอร์รี่ เขือเทศเชอร์รี่ อันนี้ก็คือ หัว radish หัวบ่ทันใหญ่ปานใดแต่ว่าหั้นกรอบ กรอบแซ่บ ข้างในนั่นคือไอ้ เหลียวเห็นอยู่ก็คือ อ่าผักตำนิล เดี๋ยว เข้ามาเบิ่งข้างใน ยามหนาวก็หนาวคักยามร้อนก็ร้อนคักต้องเฮ็ดไอ้ เรือน เรือนเพาะไว้ให้เขา อันที่เห็นสองต้นใหญ่ๆนั่นคือต้นมะเขือ จักบักเขือหยังบักเขือขาวรึบักเขือเปราะบ่รู้ แต่ว่ามีต้น เอ่อ เบี้ย เบี้ย บักแข้งแล้วก็ ผักอีตู่ น่ะ แข้งกับผักอีตู่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นขาวขาว อันนี้คือเบี้ย อั่น มะเขือเทศ เบี้ยมะเขือเทศ อิตาลีพะนะใหญ่ใหญ่ มีดอกไม้หลงมาอยู่สองต้นคือดอกสามปี <laughs> แล้วก็มีต้นบักหุ่ง ต้นบักหุ่งแล้วก็ต้นบักถั่วอยู่ในนี้ จักสิยังบ่ยัง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีไอ้ต้นทูนพะนะ ต้นทูนกำลังสิงาม กับ เอ่อ เขือเลน นี่ก็มีเบี้ย เบี้ย เบี้ยถั่ว ถั่วของ ฝรั่งถั่วแขกถั่วดำถั่วแดงว่าไป นี่ นี่คือต้น เอ่อ <laughs> ต้นผักตำนิล เก็บไปวานนี่ แมงหลายหลายแมงหวี่แหมในนี่แหมหลายหลาย อันนี้คือผักกาดคือผักกาดเขียวบ้านเราผักกาดไว้ท่าคั้นส้มแหม แต่ว่าหั้นมันบ่หืนปาน คั้นส้มอยู่บ้านเราเดะ กินแบบดิบดิบก็ได้แหม บ่ขมเกินไปแสดงว่ามันพอน้ำหรือจั่งใดนี่ล่ะ อันนี้คือเบี้ยผักอีตู่ เบี้ยผักอีตู่ อันนี้ก็ต้นนั้นอิหยังอะ เอ่อ เผือกพะนะ อันนี้ก็คือมุมของ เอ่อ ผักบุ้ง แล้วก็ต้นพริก